สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amuletpura เช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะทำขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับท่านที่ชื่นชอบในธาตุกายสิทธิ์ ที่ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้เลือกบูชากันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมีเหล็กไหลเขาอึมครึมจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แร่เกาะล้านงามๆแบบนี้จากจังหวัดชลบุรีค่ะ รวมถึงเพชรหน้าทั่งของดีของขลังจากแดนใต้ที่ทางช่องเรานำมาจากจังหวัดพัทลุงค่ะ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้บูชาไปแล้วนะคะ ทางช่องเราก็จะมีเอกสารใบกำกับแนบไปให้ด้วยนะคะ ถึงวิธีการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้าน รวมถึงคาถาบูชา คาถาขอโชคขอลาภค่ะ สนอกสนใจหรือสงสัยรายการไหนนะคะ ก็สามารถทักถามมาได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์โชว์อยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เหล็กไหลเขาอึมครึมของดีจากจังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ จะเรียกตามสถานที่เกิดค่ะ ถือว่าเป็นเหล็กไหลน้ำลอง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีฤทธิ์ในตัว สามารถงอกขยายเปลี่ยนสีได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ผู้ที่บูชาด้วยค่ะ เราเริ่มต้นกันชิ้นแรกกันเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งชิ้นจะใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ ขนาดของเหล็กไหลก็คือ สี่เซนติเมตรค่ะ ความสูงค่ะ กว้าง สามเซนติเมตรนะคะ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ที่ทุกท่านบูชาไปแล้วนะคะ ทางช่องให้ทั้งกรอบแบบนี้เลยนะคะ ขนาดที่แจ้งไปเนี่ยจะเป็นขนาดที่อยู่ในกรอบสแตนเลสค่ะ มาต่อกันที่หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองชิ้นจะเล็กกว่าหมายเลขหนึ่งนิดนึงค่ะ ก็คือสูง สามจุดห้า เซน กว้าง สองจุดหก เซนติเมตรค่ะ งดงามมากๆ มีแบบเรียกว่างอกขึ้นมาด้วยนะคะ สีสันจะออกไปทางปีกแมลงทับนิดนึงค่ะ ก็คือจะออกม่วงๆน้ำทะเลค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านที่บูชาดีๆนะคะ สีจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ขนาดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย และนี่ก็คือหมายเลขสามนะคะ สีสันก็จะเป็นคนละแบบ เสน่ห์จะแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ คราวนี้หลักการเลือกเนี่ยอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราถูกอกถูกใจเห็นชิ้นไหนแล้วชอบ นั่นแหละค่ะ ก็คือชิ้นที่เราเขาเรียกว่าถูกโฉลก ต้องโฉลก ต้องตาต้องใจกัน ใช่เลย ประมาณนั้นนะคะ มาต่อด้วยหมายเลขสี่กันค่ะ หมายเลขสี่เนี่ยสีสันงามมากๆเลย แล้วก็มีการงอกที่งามมากๆค่ะ พยายามคัดสรรที่มีสีสันวรรณะเยอะๆมาให้ทุกท่านได้บูชานะคะ เพราะว่าแต่ละสีสันแต่ละวรรณะก็จะมีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไป เน้นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ค้าขาย เมตตามหานิยมค่ะ แต่บางท่านอาจจะออกชอบแบบสีออกดำๆหน่อย คือถ้าเป็นสีดำเลยอะนะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดประมาณนั้นค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้า สีสันจะออกที่มุมๆนิดนึงนะคะ จะอยู่ด้านมุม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 ด้านบนประมาณนั้นนะคะ อ่าลืมเลย สนอกสนใจนะคะ ถ้าหากจะบูชาค่ะ ก็ชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าหากบูชา สอง ชิ้นนะคะ เราก็จะพิเศษให้ด้วยนะคะ พิเศษบูชา สอง ชิ้น หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดส่งค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขหกค่ะ เสริมนิดนึงเกี่ยวกับพุทธคุณนะคะ ของเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ นอกจากเรื่องโชคลาภ ค้าขาย เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรีแล้วนะคะ ยังป้องกันคุณไสยคุณคน ลมเพลมพัดได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ และนี่ก็คือหมายเลขเจ็ดนะคะ เหล็กไหลเขาอึมครึม คลิปนี้ทางช่องได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้บูชากันทั้งหมด สิบสอง ชิ้น สิบสอง หมายเลขค่ะ อย่างที่แจ้งไปต้นๆหัวคลิปนะคะว่าท่านที่บูชาไปนะคะ ทางช่องก็จะมีเอกสารใบกำกับใบแนบไปให้ด้วย ถึงวิธีการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้าน วิธีการบูชา รวมถึงคาถาบูชาที่ถวายน้ำผึ้งด้วยนะคะ การถวายน้ำผึ้งนะคะ ก็ถวายในวันพระใหญ่ค่ะ วันพระจันทร์เต็มดวง หมายเลขแปดแล้วนะคะ ถวายน้ำผึ้งนะคะ ก็คือวันพระใหญ่หรือวันพระจันทร์เต็มดวง ต้องถวายให้เห็นแสงจันทร์ ก็คือแบบเขาเรียกว่าอาบแสงจันทร์ประมาณนั้นนะคะ การถวายน้ำผึ้งจะมีสองแบบค่ะ ก็คือถวายใส่ถ้วยนะคะ เอาถ้วยใส่น้ำผึ้งแล้วก็ถวาย หรือจะเอาน้ำผึ้งป้ายที่องค์เหล็กไหล ตอนเช้าค่อยล้างออกนะคะ และนี่ก็คือหมายเลขเก้าค่ะ สำหรับน้ำผึ้งนะคะ ถ้าไม่สะดวกจริงๆ ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะไป ไปหาที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เข้าไปในเซเว่นก็ได้ค่ะ หยิบน้ำผึ้งในเซเว่นมาถวายได้เช่นกันค่ะ ท่านที่เคยบูชาไปก่อนหน้านี้นะคะ ถวายน้ำผึ้งในวันพระ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ หรือจะโทรมาเล่าสู่กันฟังก็ยิ่งดีค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขสิบแล้วค่ะ สำหรับท่านที่เคยโทรเข้ามาพูดคุยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จากประสบการณ์เลยก็คือจะมีเปลี่ยนสี อันเนี้ยเคยเจอแล้ว แล้วก็มีการงอกกรอบแตก อันนี้ก็เคยเจอแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อย่างที่บอกไว้ค่ะ ว่าอยู่ที่ตัวผู้ที่บูชาด้วยนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดแล้วนะคะอ้อลืมไปเลย มีอยู่เคสหนึ่งค่ะ ถูกหวยค่ะ <laughs> อันนี้พูดได้ไหมคะ ก็คือได้โชคได้ลาภประมาณนั้น แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งค้าขายดีค่ะ จากที่เงียบๆเหงาๆก็ขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยนะคะ ยังไงก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านที่บูชาเหล็กไหลเขาอึมครึมไปนะคะ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แล้วอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ หมายเลขสิบสอง ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ถ้าหากสนอกสนใจก็บูชาได้ชิ้นละ ห้าเก้าเก้า ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ ค่ะ พิเศษบูชา สอง ชิ้นนะคะ หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดส่งค่ะ สนอกสนใจทักถามมาได้นะคะ จากเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ก็จะเป็นแร่เกาะล้านของดีของจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นของดีที่ชาวจังหวัดชลบุรีภาคภูมิใจสุดๆเลยค่ะ แร่เกาะล้านนะคะ จะเป็นเหล็กไหลน้ำรอง เหมือนกับเหล็กไหลเขาอึมครึมที่กาญจนบุรีค่ะ มาชมกันหมายเลขหนึ่ง สอง สามนะคะ ขนาดของแร่เกาะล้านนะคะ จะขนาดเล็กกว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ราคาบูชาเลยประหยัดกว่าด้วยค่ะ ชิ้นละ สามเก้าเก้า ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ นะคะ พิเศษบูชา สาม ชิ้น หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ให้ชมด้านบนนะคะ แร่เกาะล้านจะต่างกับเหล็กไหลเขาอึมครึมตรงที่ว่าสีสันแค่นั้นเลยค่ะ สีสันลักษณะประมาณนั้น เพราะว่าแร่เกาะล้านเนี่ยจะสีดำมันวาวแบบนี้ค่ะ เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ เขาจะมีเจ็ดสี หรือว่าปีกแมลงทับ สีลุ้งประมาณนี้แล้วแต่ชิ้นไปค่ะ และนี่ก็คือสี่ห้าหกนะคะ จะนูนๆปูดๆขึ้นมา เลือกแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชิ้นไหนที่ถูกโฉลกนะคะ ก็เลือกชิ้นนั้นค่ะ เจ็ดแปดเก้า ค่ะ และเกาะล้านนะคะ จากประสบการณ์ที่ผู้ที่บูชานะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายค่ะ อันนี้เนี่ยชัวร์ป้าบเห็นผลมาแล้วค่ะ เจ็ดแปดเก้า นะคะ แร่เกาะล้านจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น สิบเอ็ด หมายเลขให้เลือกค่ะ สนอกสนใจก็ทักถามมาได้เช่นเคยค่ะ หรือว่าสงสัยก็ทักถามมาได้นะคะ และสองชิ้นสุดท้ายค่ะ สิบ สิบเอ็ด จากแร่เกาะล้านนะคะ ลงใต้ค่ะ ไปหาเพชรหน้าทั่งกันค่ะ เพชรหน้าทั่งทางช่องมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบนะคะ รอบนี้ มีทั้ง ห้าเก้าเก้า สามเก้าเก้า และ เจ็ดเก้าเก้า แบบนี้ รวมถึงชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า รับ สาม ชิ้นค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ สำหรับ เจ็ดเก้าเก้า ค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ขนาดประมาณ สี่คูณสาม เซนติเมตรนะคะ ชิ้นจะใหญ่พอสมควรค่ะ จะเป็นเพชรหน้าทั่งที่เกาะรวมกันทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ สำหรับชิ้นหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ เพชรหน้าทั่งนะคะ ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวที่เน้นไปทางเรื่องโชคลาภมากถึงมากที่สุดค่ะ เพราะว่าบางท่านนะคะ สายมูจะเรียกเพชรหน้าทั่งนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือหินเรียกทรัพย์ค่ะ หมายเลขสองนะคะ ต่อมาที่หมายเลขสามค่ะ แต่ในชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือแร่ไพไลท์ค่ะ จะพบมากทางภาคใต้ของประเทศไทย และสังเกตดีๆนะคะ หลังของหลวงปู่ทวดที่เป็นเนื้อว่านนะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะ จะมีเพชรหน้าทั่งอยู่ที่ด้านหลังขององค์พระด้วย หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่นะคะ เพชรหน้าทั่งจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆๆๆๆๆๆๆมาเกาะรวมกันอยู่นะคะ ชิ้นจะค่อนข้างใหญ่ค่ะ ชิ้นแบบ เจ็ดเก้าเก้า นี้นะคะ ขนาดประมาณ สี่คูณสาม เซนติเมตรค่ะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าเล่นแสงมาก ระยิบระยับมาก เห็นไหมคะ เล่นแสงมากเลยวิบวับวิบวับ <laughs> นะ มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะว่าเพชรหน้าทั่งเนี่ย ถ้าหากเราต้องไปติดต่อการงานหรือว่าธุระหรือว่าติดต่อเรื่องโชคลาภอะไรก็ตามที่ต้องไปให้อยาก อยากจะประสบความสำเร็จประมาณนั้นนะคะ ก็มีเคล็ดลับว่าให้พกเพชรหน้าทั่งและขอกับเพชรหน้าทั่งแล้วจะได้ด้วยนะคะอ่ะ จุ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 สำหรับท่านที่บูชาทางช่องเรานะคะ ก็จะมีคาถาบูชาเพชรหน้าทั่งให้ไปด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็คืออีกชิ้นหนึ่งค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ จะมีแบบย่อมย่อมลงมาจาก เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ก็คือจะเป็นแบบ ห้าเก้าเก้า ค่ะ ห้าเก้าเก้า นะคะ จะมีแค่ สาม ชิ้น สาม หมายเลขเท่านั้นนะคะ พิเศษเหมือนกัน รับ สอง ชิ้น หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดส่งค่ะ นำโปรโมชั่นนี้นะ ไปรวมกันกับเหล็กไหลเขาอึมครึมได้นะคะ ห้าเก้าเก้า บวก ห้าเก้าเก้า เป็น หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดส่งค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ไซส์จะขนาดประมาณ สองคูณสอง เซนติเมตรนะคะ จะเป็นเพชรหน้าทั่งแบบเม็ดใหญ่ๆเป้งๆ เม็ดเดียวเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ตกแล้วไม่แตกค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบเพชรหน้าทั่งที่เป็นเม็ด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 แล้วเกาะกันนะคะ ตกแล้วกระจายค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขสองนะคะ จะโฟกัสยากนิดนึง เพราะว่าด้านหลัง ด้านหลังเป็น background ที่เป็นเหล็กไหลเขาอึมครึมด้วยนะคะ หมายเลขสามค่ะ ขนาดจะประมาณใกล้เคียงกันค่ะ สองคูณสอง เซนติเมตรค่ะ มาต่อที่เพชรหน้าทั่งไซส์ขนาดย่อมเยาลงมาอีกนะคะ ไซส์ขนาดนี้ค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ นำไปรวมโปรโมชั่นได้นะคะ กับแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีค่ะ ชิ้นจะเล็กนะคะ จะเป็นเพชรหน้าทั่งเม็ดเล็กๆมาเกาะกัน เปรียบเทียบให้ชมนะคะ ห้าเก้าเก้า กับ สามเก้าเก้า ค่ะ และนี่ก็คือ เจ็ดเก้าเก้า มาถึงที่ชุดละ สองเก้าเก้า นะคะ ชุดละ สองเก้าเก้า รับ สาม ชิ้นค่ะ เหมาะมากที่จะพกพาไปไหนมาไหนพกติดตัวค่ะ บางท่านนะคะก็นำไปทำเป็นหัวแหวนด้วยค่ะ เอาไว้เรียกทรัพย์ประมาณนั้นเลยนะคะ เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้นะคะว่านำเพชรหน้าทั่งฝังไว้ที่สี่มุมบ้านค่ะ บ้านหลังนั้นก็จะเรียกทรัพย์มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขค่ะครบเรียบร้อยนะคะสำหรับธาตุกายสิทธิ์ที่ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้บูชากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลเขาอึมครึม เหล็กไหลเจ็ดสี เหล็กไหลงอก จากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ รวมถึงแร่เกาะล้าน ของดีที่ภาคภูมิใจของจังหวัดชลบุรี และลงใต้นะคะ ไปที่พัทลุงค่ะ เพชรหน้าทั่งหรือหินเรียกทรัพย์นะคะสนอกสนใจก็สามารถทักถามมาได้นะคะ สำหรับท่านที่ชมจนมาถึงณเวลานี้นะคะ ทางช่องก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังประสบความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ